สวัสดีครับทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงคุณอ้นวันนี้คุณมาสไตล์รถ เขาเรียกว่ารถอะไร
สายบรรทุก
สายสี่มุมเมืองนะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ขับอันนี้สี่ประตูคุณอ้นมาสี่มุมเมืองอะไรอ่ะ
ครับ สี่ สี่ประตูพูดผิด
สี่ประตูไม่ใช่สี่มุมเมืองสี่มุมเมืองต้องสองประตู
เออสองประตูมีคอก
ครับผม คุณมาดูนะครับผมเฮ้ยเดินไงต่อเนี่ยอ้นเดินไม่ได้ <laughs> เฮ้ยอันนี้เป็นตัวอะไรคุณพูดดิ
ยูสุไฮเลนเดอร์
ไฮแลนเดอร์
ไฮเลนเดอร์
ไปต่อครับคุณอ้น
ไม่แม่นจริง
ไม่แม่นเลยมันมีให้อ่านข้างๆมึงก็ไม่ดู
เออนี่ไง
ไฮแลนเดอร์
แม่งแปะอยู่เต็มประตู ไฮเลนเดอร์
เอ้ยเป็นไงยกสูงอ่ะคุณอ้น
สูงมาก
เอ้ยมือละด้านแม่งมาอีก อ่ะคุณลองขึ้นไปปีนี้ว่ามันสูงขนาดไหนเกาะข้างบนอ่ะ
นี่เป็น
<laughs> เพื่ออะไรวะ อ่ะไปต่อครับผม
แข็งแรงแข็งแรงบันไดแข็งแรงมาก
โถ่หาแล้วไม่แข็งแรงแม่งทำมามันโดนดีวะเฮ้ยสีเป็นไงคันนี้ ไม่สีสวยนะ
สีสวย
บางเลย
สี คล้ายบีโอ
ไม่คิ้วกระจกอะไรมีครบหมดเลย
ครบหมดเลย
กระจกไฟฟ้า
คือสีเนี้ยที่บอกว่าแต่งอะไรก็สวยคือแบบมันใส่อะไรมันก็ดูเข้าอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
กระจกไฟฟ้าสี่บานนะปรับข้างไฟฟ้า
ใช่กระจกไฟฟ้าสีบาน
อ่ะไปดูต่อครับนนท์
ตรงตามยกนะ ถ่ายครบหมด
อ๋อมันตัวมีตัวแซดนะไม่รู้คืออะไรเหมือนกันครับอ่ะคุณเปิดฝาท้ายดิคุณนนท์ ไงครับโห
นึกถึงสมัยอยู่ห้องเช่าเลย
สภาพ <laughs> ทำไมวะ
ไอเนี่ยจอดหน้าห้องเช่าแล้วมัน นั่ง
เอาแล้วทำดิ
นะ นี่ไง นั่งแล้วเปิดเพลง
แล้วก็เอาแบบเป๊ปซี่มากินแล้วทำเหมือนเมานะ อ่ะคุณนนท์ ดูครับผมความปลื้มใจพนักงานเช็ดรถครับ
อันนี้ต้องฟ้องอันนี้ต้องฟ้อง
<laughs> อ่ะไปต่อนี่
ไม่เดี๋ยวเขาก็ล้างเดี๋ยวเขาล้างให้เรา
ตัว Maxliner Isuzu เดิมนะ
เดิมเดิมเดิม
ผมดูฝาท้าย เฮ้ยทะเบียนทูกอฮอ
เฮ้ยดูต่อ
ทูกอฮอนะเว้ย
เออ
ยางโหยอ้นยางใหม่มากรถปีอะไรคุณอ้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ห่าลืมบอกราคาเดี๋ยวคนดูด่า
ส่วนราคา
เอาใหม่เลยรุ่นปีราคาพูดให้หมดเลย
อันนี้เป็น Isuzu D-Max
ดังๆอ่ะ
Highlander Highlander นะฮะ
ยกสูงอ่ะขับสอง
ยกสูงโอ้ยสูงที่หมายเลย
เออ
ตัวขับ2ตัวนี้ ปี 2013 แต่ว่าจดในปี
เออ
14 แล้ว
เออ
อันนี้ราคาก็เบ็ดเสร็จนะครับ
ว่าไง
509,000 บาท
ลดมาแล้ว10,000
ลดมาแล้วลดให้10,000นะฮะ
คุณโทรมาบอกว่า บอกว่าอะไร
อันนี้ไม่ใช่ว่า509,000นี่คือมาต่อนะอันนี้คือ
ไม่ก็ลองมาคุยกันไม่เป็นไรบอกราคาคุณโทรมาแล้วก็แบบว่าบอกว่าผ่านค่ะ
ผ่านคุณอ้นนะครับ
เอออ่ะไปอะไรมึงวะ อ่ะคุณอ้นดูดิ
บอก ผ่านคุณอ้นแม่งใครวะ
อ้นดูยางดิบิดโตนยางอย่างใหม่ ไอ้รถกระบะพวกนี้ยางมันแพงเนี่ยได้คุณได้ไปพร้อมใช้งานเลยเนี่ยปี 2014
แล้ว แพงมาก ยางใหม่ ยางใหม่แล้วใหญ่ด้วย
ปี2014เนี่ยบอกตรงว่าไมล์เท่าไหร่คุณอ้นคันเนี้ยชัดๆดิ
ไม่เหรอ ไม่ถึงแสนนะผม
50,000 50,000กว่า
50,000 เออจำได้
เอาไป
ถ้าไปเป๊ะจำไม่ได้จะไม่ถึงแสน
50,000กว่าพี่จำได้อ่ะ
เออ เฮ้ยแต่เรามีถ่ายไม้ให้ดูแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้วเดี๋ยวไปดูกัน part ต่อข้างในครับผม
เป็นหลักฐาน เดี๋ยวจะหาว่าพูดลอยๆ
อ่ะ เรียบร้อยอันนี้ผมถ่ายให้ดูว่าเนียนทุกจุด
เดี๋ยวนะ ถ่ายหลังคาว่าถ่ายหลังคาต้องปีนนะ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนพอแล้วอ่ะคุณอ้นเปิดฝาโปร่งเลยครับ เฮ้ยเปิดเป็นไหมเนี่ยคุณอ้น เฮ้ยแน่นไหม
แน่นเลยเฮ้ย กระบะนี่คล่องเลย
อ่ะเปิดเลยครับ อ้าวหา อ่ะโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวต้องเชื่อม
เฮ้ยไอตัวนี้มันเครื่องเท่าไหร่3ป่ะ 3,000 ป่ะ
เท่าไหร่นะ
น่า 3,000 นะน่าจะตัว 3,000 ไม่น่าใช่ 1.9 ขอดูแป๊บนึงครับ ไม่เขียนวะ อ้นวิ่งไปถามด้วยน้อง 1.9 หรือ 3เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพเครื่อง โดยรวมก่อนนะครับผมเป็นเครื่องมีเทอร์โบนะครับผมมีอินเตอร์คูลเลอร์ นี่คือท่อ อินเตอร์นะครับผมภายในก็สวยงาม ความเนียนของ ฝากระโปรงสวยงาม ขายไหม
สาม
3,000 เครื่อง 3,000 ซีซีนะครับผม เฮ้ยหลายท่านถามว่าเติม B20 ได้ไหมครับ เอาจริงๆนะถ้าเป็นรถผมเองนะผมเติม
เออ
ผมไม่กลัวมันพังหรอกแต่มันก็ไม่เคยเห็นรถใครพังเพราะ B20 นะ ก็ลองไปดูครับใครอยากลองก็ลองดูแต่ว่าคันนี้เดิมๆก็เติมดีเซล
อืม อ่า แต่อย่าไปเติม
นะครับผม
E85
ระเบิดแน่นอนครับงั้นนะสวยงามเอ้ยคุณต้นคุณลองเปิดฝาน้ำมันเครื่องนี้ครับ
อ๋อนี่นี่นี่ เดี๋ยวมันจะแน่นนิดนึงเฮ้ยมันแน่นเนี่ย
งั้นก็ไม่ต้องเปิดนะครับไม่เป็นไรเฮ้ยอีซูแม่งใช้แบตกึ่งแห้งแล้ววะไม่น่าเชื่อ
DDI
นะ เฮ้ยมี ABS ด้วยวะอ้น
เทอร์โบเลยนะ
แต่รถกระบะนะ
อืม
เหยียบยังไงก็ติด
ยังไงก็ติด
อ่ะคุณอ้นสตาร์ทเครื่องนี่ครับ ดูเกียร์ด้วยครับน้อง ดูเกียร์ก็สตาร์ทเครื่องครับ เบิ่มเบิ่มดิ เบิ่มดิ <laughs> เอาพอ ปิดเลยครับปิดเลยครับเป็นไงสตาร์ทง่าย
ตายเลยวะ
สตาร์ทง่ายมากครับผมนี่สภาพภายนอกโดยรวมเนียน เนียนมากนะครับผม เอาคุณอ้นมา เฮ้ยคุณอ้นผมถามก่อนปิดฝาโปร่งเลย ปิดดีๆนะเว้ยแม่งหล่นฟาดโอ้อะไรวะ
มันจะสั่ง ไม่เยอะแยะเลย
ถึงไหมเนี่ยต้องขย่งกันเลย
เออแม่งสูงขึ้นมา
แม่งลำบากเลยแม่งสูงเกิน เอาคุณอ้นไหนพูดดีว่าโดยรวมคันนี้สีคุณให้กี่เปอร์เซ็นต์เอาแค่สีนะ
สีเหรอ
เต็ม10คุณให้กี่เปอร์เซ็นต์
คันนี้ผมให้ 9.5 เลยครับเพราะว่ายังไม่เห็นรอยขน
เฮ้ย
แมวเลย
ใหม่มากอะ
ไม่
เนียนมาก นะ
เอาป้ายแดงมาใส่ก็รถป้ายแดงเลยอ่ะ
ไม่รู้เลยนะ
เออ
เพื่ออะไรวะ
เอ้ยไม่ได้ย้อมแมว
แล้วก็สภาพเครื่องเนี่ยผมให้เลยนะ10เนี่ยผมให้ 9.8 เลย
ครับ
เฮ้ยเครื่องแม่งใหม่จริง
เครื่องใหม่
ก็ ยางดีมากครับผม
เหมือนรถยังไม่ผ่านมือ
วิ่ง 50,000 โลถือว่าค่อนข้างวิ่งน้อยครับผม สมุดคู่มือมีครบเราถ่ายให้ดูแล้ว
ยางใหม่แล้วใหญ่มาก
ยางยังใช้ได้อยู่นะครับผมถึงปีอาจจะเก่าแต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะครับยาง ก็เป็นตัวยกสูงที่แบบว่าต้องปีนขึ้นนะครับผม
ต้องปีนตัวที่เตี้ยต้องปีนคานขึ้น
<laughs> กระโดดขึ้นนะ นี่มีที่เก็บสัมภาระด้านหลังแบบว่าสามารถยึดได้ ไม่ใช่ดีด้านบนหลังคาพูดผิด ก็ภายนอกก็สวยประมาณนี้นะครับผม
ครับ
คุณอ้นคุณมีอะไรเสริมมั่ง
ไม่มีนะสำหรับวันนี้
เฮ้ยคุณไฟมันเป็นไฟแบบไฟโปรเจคเตอร์ไหม
เหรอ
ดูดิเห็นป่ะ สวยงามมากครับผม
บางคนบอกอันนี้น่าจะ น่ายิ้มไหม
คืออะไรวะ
เนี่ยเขาบอกช่วงนี้มันจะเป็นคิ้วอะไม่รู้นะอันนี้สายกระบะที่เขาพูดเนี่ย
มันไม่เรียกรุ่นให้มันง่ายกว่าวะมันไปเรียกหน้ายงหน้ายิ้มให้มันยากไหมวะ
เออ แบบหน้าดุอะไรเงี้ย
<laughs> อ่ะ คันนี้นะครับเพื่อนๆ ภายในเนี่ยเราได้ทำการถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแอร์เย็น
อืม
ทุกอย่างครบทะเบียนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับผม
เออกรุงเทพ
ลดราคาแค่ 509,000 บาทเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะถูกมาก คือแบบว่ารถปี 2013 จดปี 2014 เนี่ย
อืม
ถูกมากนะคุณนนท์
ถูกมาก
แล้วก็ สนใจเนี่ยติดต่อมาบอกว่าดูจากเซลล์คุณอ้นครับ
ครับ
เฮ้ยคุณอ้นมีฉายาปะเนี่ย
ไม่มีนะ
ไม่ใช่คุณอ้นขับมือเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับทุกท่าน ก็ ฝากกดแล้ววะพูดเลยน้อง
ฝากกดติดตามนะฮะ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผม
แล้วไงวะ
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไป <laughs> อันนี้จำเข้ามา
แรงบันดาลใจหาเลยว่าไม่ประเด็นคือว่าใคร คุยคอมเมนต์สงสัยคุยคอมเมนต์คุยกันได้ครับผม
ได้
คุยได้แล้วคอมเมนต์
ได้
เอ้ยถ้าคุณคอมเมนต์ด่าคุณทำไงวะ
ผม
คุณด่ากลับเลย
ไม่หรอก
ทำไมวะ
<laughs> ก็ปล่อยไว้งั้นแหละ
<laughs>
เพราะผมเชื่อว่าคุณไม่มาด่าผมทุกวันหรอกใช่ไหม
ไอ้คุณนี่มีวิสัยทัศน์นี่หว่า
มีวิสัยทัศน์มองโลกในแง่ดี
<laughs> เดี๋ยวแม่งลงไปต่อยกับ ไอ้มือระนาด
ไอ้สอน
<laughs> เอ้ยไปเรียกแม่งมาที่ไอ้มือระนาดอ่ะเป็นว่าคลิปนี้สวัสดีครับทุกท่าน
ดีครับ
สวัสดีครับ